มาทุกคนมาเก็บผักกัน ผักสด
หัวขวัญ
หัวขวัญอีหยัง ผักสด ผักบ่มีสารเคมี ปลอดภัย กินแล้วสุขภาพดี ผู้ใหญ่ผู้เฒ่า เด็กน้อย เด็กเล็ก เด็กแดง กินได้เบิด
พอแล้ว
ต้นพริกก็มีเด้อพี่น้อง
หลาย
อันนี้โหระพางามๆ โหระพางามมากเลย อันนั้นคือผักอีตู่ ผักอีตู่ งามบ่ ผู้ใดเคยกินผักอีตู่
ไผสิกิน
นี่อีตู่เป็นดอกแล้ว เป็นตาแซ่บอีหลี มื้อนี้สิตาถ้าปะไว้แก่หลายมันจะขมเด้อทุกคน อันนี้คือแซ่บอีหลี เมนูตอนแลงนะสิเป็นสลัดเด้อ
โอ้
เพราะว่ามันเป็นตาแซ่บอีหลี
ก้อยปวด
อันนี้คือผู้ผลิตเด้อนี่เด้อ ผู้ผลิตผัก เพิ่นมาเบิ่งซุมื้อซุเว็นอยู่ ผักมันก็อาย
พอแล้ว ได้
ย้านแต่เขากินของเพิ่นเบิดแม่น ผู้ผลิตผักนะคะ อันนี้ผู้ผลิตผักปลอดสารพิษ ผักธรรมชาติ ไม่มีสารพิษอะไรเลย
ตัดเอาเครื่องเนาะ ถือ